สวัสดีครับผมวันนี้ลุงจอร์ส ดอดลุยสวนนะครับมาฉีดพ่นอัศวินที่สวนกุหลาบของ ลุงเชยนะครับที่ห้วยภูนะสวนเนี้ยเริ่มต้นเนี่ยจากมีปัญหาเรื่องของต้นที่แก่นะครับแล้วก็ไม่แตกยอดแตกใบนะครับใบร่วงไปแล้วก็ไม่แตกขึ้นมาหลังจากเรามาฉีดพ่นอัศวินไปถึงสามครั้งแล้วการพัฒนา ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟื้นชีวิตขึ้นมานะครับณตอนนี้ล่าสุดเนี่ยที่ผมมาวันนี้จะเห็นมีการแตกยอดใหม่นะครับผมแตกยอดออกดอกนะครับ อันนี้คือแตกยอดใหม่นะครับผม เพราะฉะนั้น อัศวินเนี่ยจะช่วยฟื้น ชีวิตของต้นไม้ให้กลับมาสู่สภาพปกติแต่ถ้าเป็นต้นที่โทรมแล้ว ต้องต้องบอกเพื่อนๆว่าคงต้องใช้เวลา อดทนในการรอนะครับเพราะว่าเรามาเลือกทำที่ต้นที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ และอาทิตย์หน้านะมาตามต่อนะครับ กับลุงจอร์ส ดอดลุยสวนนะครับที่ห้วยภูนะครับสวนกุหลาบของลุงเชยครับผมแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับผม